สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเปียวอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเปียวก็อยู่กับเจ้านี่เลยค่ะ New Mitsubishi Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม นะคะ วันนี้นะคะเปียวจะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าเจ้าตัวนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ บ๊ายบาย ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด้านหน้าของเจ้า Xpander Cross กันแล้วนะคะสำหรับ Xpander Cross สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะคะ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้านะคะต้องการเป็นสีขาวมุกหรือว่าเป็นสีบรอนซ์เขียวนะคะ ซึ่งเป็นสีพิเศษของเรานะคะ ลูกค้าก็เพิ่มเงินเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ หรืออยากจะได้เป็นหลังคาดำนะคะ ก็เพิ่มเงินเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้นเลยนะคะ และสำหรับด้านหน้าที่เปียวจะพาทุกคนมาดูนะคะ ว่าเปียวติดอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะนั่นก็คือโลโก้ Xpander Cross นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าก็เลือกเป็นสีโครเมียมนะคะ เนื่องจากว่าฝากระโปรงของเราเป็นสีเทาดำเนาะสีโครเมียมนะคะ ก็จะตัดกับสีกระโปรงนะคะ แล้วก็โดดเด่นขึ้นมาทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ลงมานะคะที่ชุดแต่งของเรานะคะ ชุดแต่งทรงนี้นะคะ เป็นชุดแต่งทรง Sport Rider M นะคะ ตัวนี้จะเป็น วี หนึ่ง เลยนะคะสำหรับชุดแต่งนะคะเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือสีเทาดำนะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ แล้วก็คาดด้วยนี่ด้านข้างๆนะคะ เป็นสีขีบแดงนะคะทำให้รถตัดกันสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมไฟ daylight ทั้งสองฝั่งเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ก็จะมีโลโก้คำว่า Sport Rider M ด้วยค่ะค่ะเดี๋ยวเบลจะพาทุกคนนะคะ ไปชมกันต่อที่ด้านข้างเลยค่ะ ค่ะมาดูกันต่อกันที่ด้านข้างของเราเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ติดเพิ่มเติมไปนะคะ นั่นก็คืออย่างแรกเลยนี่เวทอากาศนะคะ หรือว่ากันสาดด้านข้างของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะพี่จะแถมให้ทั้งสี่บานประตูเลยนะคะ และลงมาที่เบ้ามือของเรานะคะ ตัวนี้เป็นเบ้ามือลายแคปล่าทรงปีกนกนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Xpander สีแดงโดดเด่นแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับด้านบนหลังคานะคะ ก็ยังมีราวหลังคานะคะ เพื่อรองรับนะคะ การติดแหลกหลังคาเพิ่มที่บนหลังคาด้วยนะคะ เพื่อรองรับสัมภาระนะคะ เวลาไปเที่ยวอาจจะมีสัมภาระเยอะเนาะก็สามารถเอาไว้บนหลังคาได้นะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเบลจะพาไปดูกันต่อที่ด้านหลังเลยค่ะ ค่ะมาดูกันต่อที่ด้านหลังของเรานะคะ สิ่งที่เบลติดเพิ่มให้ลูกค้านะคะนั่นก็คือชุดแต่งนะคะเป็นชายกันชนหลังตรงนี้นะคะ ลูกค้านะคะก็เลือกเป็นท่อคู่ทรงเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ สีดำตัดกับลายเส้นสีแดงพร้อมโลโก้ Sport Rider M ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยนะคะจำนวน สอง จุดติดเพิ่มให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ และภายในนะคะเปียวก็ยังเพิ่มเป็นนี่เลยค่ะ ถาดนะคะ ถาดท้ายรถนะคะเอาไว้ลูกค้านะคะ ใส่ของเวลาไปตลาดของเปียกของเลอะนะคะ สามารถวางได้เลย แล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากๆด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเปียวจะพาทุกคนไปดูกันต่อที่ด้านในเลยค่ะ ค่ะและสำหรับภายในนะคะที่เปียวติดเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ อย่างแรกเลยนะคะนั่นก็คือจอ Android นะคะ ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้รองรับ YouTube แล้วก็ Netflix ได้ด้วยนะคะ เพียงลูกค้าเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะคะ ก็สามารถดูได้เพลิดเพลินตลอดการเดินทางเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวเจ้า Android เนี่ยก็ยังเชื่อมต่อกับจอเพดานด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นจอเพดานขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ซึ่งการทำงานของเขานะคะ ก็เชื่อมต่อกับจอ Android ด้านหน้าด้วยนะคะ และลงมานะคะที่สครับเพจนะคะกันรอยนะคะ ตัวนี้เปียวแถมให้กับลูกค้านะคะ ทั้ง สี่ บานประตูเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาลูกค้าก้าวขึ้นก้าวลงนะคะ เขาก็จะป้องกันการขีดข่วนของรองเท้าได้ด้วยนะคะ รถเราจะได้ไม่เป็นรอยเนาะ นอกจากนั้นนะคะเปียวยังแถมเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Full เอช ดี เลยนะคะ ลูกค้าสามารถบันทึกเหตุการณ์นะคะ ขณะที่เราขับรถได้ด้วยนะคะ ค่ะและสำหรับโปรโมชั่นเจ้า Mitsu Xpander Cross ตัวนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ ได้ของแต่งครบชุดแบบนี้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกรับนะคะ เป็นดอกเบี้ยต่ำนะคะ เพียง ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ยังไงติดต่อเปียวมานะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า New Xpander Cross คันนี้นะคะ แต่งมาแล้วสวยถูกใจคุณลูกค้าหรือเปล่าคะ ถ้าถูกใจนะคะ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรหาเปียวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ ห้า นะคะ เบอร์นี้นะคะได้ทั้งโทรและก็แอดไลน์เลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะเปียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่ YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage ของเปียวตรงนี้ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะเปียวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.